รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ต้นปีแบบนี้การเลี้ยงฉลองสังสรรค์ยังคงมีอยู่ประปรายใช่ไหมคะ เป็นสาว trendy คิวทองทั้งเรื่องงานและเข้าสังคม เพื่อนใหม่แบบนี้อย่าได้กลัวค่ะ ทำตัวให้สนุกเข้าไว้ กลับบ้านเมื่อไหร่อย่าลืมดูแลความสวยด้วยนะคะ ถ้าใครอยากพูดคุยหรือแชร์ trick ดีๆกัน ส่งมาทางนี้ได้เลยค่ะ แค่ส่ง SMS มาที่ 4747888 หรือทาง facebook.com/beautybebelle ค่ะ
ใหม่ Lip Ice Sheer Color Shimmer Lip Care เปลี่ยนสีเพิ่มประกาย เพิ่มอีกนิดแต่ได้อีกเยอะ
ความสวยหลังปาร์ตี้ ไม่อยากคิดเลยใช่ไหมคะ ทั้งปากแห้ง เวียนหัว นอนก็ไม่พอ นอนแล้วก็นอนอีก นอนแล้วก็อยากนอนอีก เบลมีวิธีมาบอกค่ะ จะทำให้รู้สึกสดชื่นมากๆเลยทีเดียว แต่ก่อนที่จะรู้สึกสดชื่นนะคะ เรามาทำให้ปากชุ่มชื้นกันก่อนดีกว่าค่ะ ด้วยนี่เลยค่ะ ใหม่ Lip Ice Sheer Color Shimmer Lip Care เนื้อลิปบีแว็กซ์เนียนนุ่มอ่อนโยนต่อริมฝีปากที่บอบบาง เปลี่ยนสีเพิ่มประกายพร้อมบำรุงด้วยวิตามินอ e, ีให้เรียวปากสวยอมชมพูดูเป็นธรรมชาติ เพิ่มประกายอีกนิดโดนใจหนุ่มๆขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ สิ่งแรกที่ควรทำทันทีหลังจากตื่นนอนคือ ดื่มน้ำสะอาด1แก้วใหญ่ๆ เพื่อช่วยล้างพิษในกระแสเลือด และถ้ายังรู้สึกเพลียอยู่ต้องสูตรนี้ค่ะ น้ำผลไม้สดๆสักแก้ว
Can you hear me calling out your name?
เตรียมผลไม้เลยแล้วกันนะคะ มีกีวี1ลูก สตรอเบอรี่ 4-5 ลูก และน้ำแข็ง1แก้วค่ะ กีวีให้ปอกเปลือกออกก่อนหั่นเป็นชิ้นแว่นๆบางๆ ส่วนสตรอเบอรี่ให้ผ่าครึ่งแล้วหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าขนาดเล็ก จากนั้นนำส่วนผสมทั้งสองไปสกัดพร้อมกัน เสร็จแล้วเทใส่แก้วเติมน้ำแข็งดื่มได้ทันทีค่ะ
I wanna be with you everywhere. I wanna be with you everywhere.
น้ำผลไม้แก้วนี้ดีต่ออาการอ่อนเพลียมากนะคะ ผลไม้ต่างสีที่มาเข้าคู่กันอย่างกีวีและสตรอเบอรี่นั้นมีสรรพคุณเหลือเชื่อ อย่างกีวีก็อุดมไปด้วยวิตามินซี แมกนีเซียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส โซเดียม แคลเซียม และเบต้าแคโรทีน ที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย และกันโรคหวัดยามที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ส่วนสตรอเบอรี่นั้นมีทั้งวิตามินซี แคลเซียม โซเดียม คลอรีน แมกนีเซียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส กำมะถัน กรดโฟลิก และไบโอติน ที่จะช่วยแก้กระหาย อาการเมาค้าง รวมทั้งยังล้างพิษและบำรุงผิวได้ดีอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ควรที่จะดื่มน้ำตลอดทั้งวันค่ะ เพราะว่าน้ำเนี่ยนะคะจะทำให้การหมุนเวียนของน้ำในกระแสเลือดเนี่ยดีขึ้นมากๆ และเป็นการเร่งขับของเสียอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
ใหม่ Lip Ice Sheer Color Shimmer Lip Care เปลี่ยนสีเพิ่มประกาย เพิ่มอีกนิดแต่ได้อีกเยอะ
ถ้าใครอยากพูดคุยหรือแชร์ทริคดีๆกัน ส่งมาทางนี้ได้เลยค่ะ แค่ส่ง SMS มาที่ 4747888 หรือทาง facebook.com/beautybebelle ค่ะ ฟื้นจากการอ่อนเพลียจากปาร์ตี้แล้วนะคะ ก็สาวๆอาจจะต้องรีบไปทำงานหรือไปทำธุระตั้งแต่เช้าใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมานั่งแต่งหน้า แต่ว่าเราไม่อยากเสียเวลาแต่งหน้านานค่ะ เบลมีวิธีแต่งหน้าเบาๆ บางๆ ใช้เวลาน้อยๆ มาฝากค่ะ
Back when we started, my kisses used to turn you inside out.
6 ขั้นตอนในเวลาเร่งรีบเพียง 5 นาทีเท่านั้นที่จะทำให้ดูดีขึ้นมาได้ ไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างค่ะ
You used to love to drive me wild, but
ลงคอนซีลเลอร์และแป้ง เพราะการลงรองพื้นนั้นต้องใช้เวลาเกลี่ยค่อนข้างนานอยู่ ดังนั้นหากในเวลาเร่งรีบก็ให้ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยค่ะ มาเก็บรายละเอียดเฉพาะส่วนที่มีสิว รอยดำบนใบหน้าด้วยคอนซีลเลอร์ก็พอ จากนั้นใช้พู่กันเบอร์ใหญ่ ปัดแป้งบนใบหน้า หรือจะเป็นแป้ง two way ที่ผสมรองพื้นให้เรียบร้อย ปัดแก้มตามปกติด้วยพู่กันปัดแก้ม ใช้เวลาเพียงน้อยนิด เชื่อสิคะ บางคนใช้เวลาปัดแก้มไม่ถึง 10 วินาทีเลย เร็วจีสุดๆ ใช้อายแชโดว์สีขาวมุกเกลี่ยเป็นไฮไลท์บริเวณใต้หางตา เพื่อทำให้ตาดูเด่นขึ้น
But now you're older, so much wiser now, the one who wants To make the call. A little bolder now is why you're all alone. Don't really know why you be holding on.
จากนั้นใช้ดินสอเขียนคิ้ววาดคิ้วให้สวยงาม
You would be the one with your back against the wall. But now you're rolling through like you never knew.
ใช้อายแชโดว์ที่ match กับเสื้อผ้าและสไตล์ของคุณ วาดคัดเบ้าตา จากนั้นใช้อายแชโดว์สีที่อ่อนกว่าเกลี่ยบริเวณกลางตามาถึงหัวตา ก็จะได้อายแชโดว์เล่นสีอ่อนเข้ม 2 สีค่ะ
Do what the other man do, oh Lord, we cannot be. The way that we want is the way that you need for the one that you please.
เลี่ยงขั้นตอนการกรีดอายไลเนอร์ไปเลยนะคะ เพราะมันเสียเวลามาก แต่ให้ใช้มาสคาร่าปัดเพิ่มความหนาและยาวของดวงตาแทน คราวนี้ก็จะได้ดวงตาที่ดูโดดเด่นและคมขึ้นนิดหน่อย แต่ขอบอกว่าเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ ใช้พู่กันแตะแป้งฝุ่นมาปัดบนใบหน้าเบาๆ เพื่อเป็นการเซตเครื่องสำอางบนใบหน้าให้เป็นหนึ่งเดียวกัน จากนั้นจบท้ายด้วยการทาลิปสติก จะเป็นลิปกลอสหรือลิปสีก็ไม่ว่ากันค่ะ
And if you do what the other man do, oh Lord, we cannot be. The way that we want is the way that you need for the one that you please.
เพียงเท่านี้สาวๆ ก็จะได้ใบหน้าที่ดูดีมีสีสันออกไปเจอกับคนข้างนอกนะคะ ดีกว่าหน้าโล้นๆออกไปเจอคนอื่นเยอะเลยเนาะ วันนี้มีเกี่ยวกับเรื่องลิปบาล์มมาฝากกันค่ะสำหรับสาวๆที่ปากแห้งนะคะ เนื้อลิปที่เหมาะสำหรับสาวๆปากแห้งที่สุดคือเนื้อลิปบาล์มที่มีส่วนผสมของเนื้อลิปที่เข้มข้นนะคะ เพราะว่าเนื้อลิปบาล์มที่มีส่วนผสมที่เข้มข้นเนี่ยนะคะ จะเข้าไปบำรุงได้ดีกว่าเนื้อลิปบาล์มที่มีส่วนผสมที่เป็นแบบขี้ผึ้งค่ะ เพราะว่าเป็นแบบขี้ผึ้งเนี่ยนะคะ จะเป็นแค่ลิปบาล์มที่เคลือบชั้นผิวไว้เฉยๆค่ะ กลับมาอัปเดตเทคนิคความสวยความงามได้ใหม่นะคะ ได้ที่นี่เลยค่ะ facebook.com/beautybell หรือว่าทางช่อง 8 นี้เลยนะคะ ขอให้สวยๆกันทุกคนนะคะ เพียง
Met you on a Sunday, loved you on a Monday, left you in the flight.